เรา ดำ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับผมเอกไดวิ่ง
ครับพ่อจำปวดนะครับ
เอ้ยวันนี้เราจะไปหาปลากันนะฮะ เดี๋ยวน้องพอดจะเอาปืน ปืนปืนตัวนี้นะปืนอีจึกยิงกุ้งผมนี่นะเดี๋ยวให้น้องพอดเอาตัวนี้ดำ โดยใช้หน้ากากสน็อกเกิลตัวนี้ ดำน้ำในคลองนะฮะในห้วยนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะเอาปืนตัวนี้ไป ยิงในเขื่อนนะครับ ไปนานาจะอยู่หลังเขื่อนขี่รถผ่านเขื่อนไป แล้วก็ผมก็จะ พาลูกไป เล่นน้ำในคลองตรงข้างนาด้วย อ่าคอยติดตามดูกันว่าจะมีปลาลอยให้ยิงไหม
ขอติดตามดูว่าจะโดนปิงดูดไหม
<laughs> แล้วก็รอดูน้องพอดดำน้ำนะฮะดำในคลอง หายิงปลาเล็กปลาน้อยในคลองคอยติดตามดูกันครับจัดไปครับเดี๋ยวขับรถไปนู่นเนี่ยข้างนาที่หลังเขื่อนนะครับ ไป
ไป เจ้า
เอาไว้นะครับขึ้นเราแล้วใส่เกียร์หนึ่งครับ โอ้ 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 ตายตายตายทางขึ้นเขา นี่ถึงนาไอถึงเขื่อนแล้วครับ นี่เขื่อนแล้วก็ขี่รถเลาะเขื่อนไปนู่นนานาจะอยู่ทาง หางเขื่อนนู่น ไป ลุยกันต่อ ทุ่งนาแดนนี้นั้นมีความหมาย อดแล้วอดแล้วมาลง นู่น รถปู่อยู่นู่น
แล้วหมาใคร
โอ้โห
ไม้ไข่
ถึงแล้วครับนาเดี๋ยวให้น้องพอด มาหาดำปลาแถวนี้ เอาปืนห้อยไว้นี่ก่อน เดี๋ยวไปดูน้ำที่ใสไหมโอ้โห น้ำขุ่นคลัก น้ำไม่เห็นหรอกลูก ไหนมาดูปลา ในห้วยดิ โอ้น้ำขุ่นลงไม่ได้หรอกเนี่ย อืม น้ำแบบนี้แหละปิงยังมี <laughs> น้ำขุ่นครับกะว่าน้ำมันใส แต่พอทำไมน้ำมันขุ่นจังเลย เปลี่ยนแผนนะพี่น้องเพราะว่าไปดูน้ำตรงคลอง ตรงไอ้ นาน้ำมันขุ่น กะว่าจะให้น้องพอดดำปลาเล่น น้ำขุ่นดำไม่ได้เดี๋ยวผมมาจอบยิงปลาดีกว่า ก็เอารถจอดไว้ตรงนี้แล้วก็เดินลงไปตรงนี้นะ เดี๋ยวไปดูกันไป
ขายแล้วไม่รู้
พอดนอนได้เดี๋ยวน้องพอดนอนเปรอพ่ออยู่นี่ เดี๋ยวพ่อจะขึ้นห้างตรงนี้ยิงปลานะ คอยติดตามดูกันครับจัดไปพี่น้องไป ขึ้นมาอยู่บนห้างเรียบร้อยนะครับ น้ำตื้นหมดเลยครับตรงนี้ สมัยก่อนนี่ตรงนี้น้ำลึกมาก ตอนผมเป็นเด็กนะ เดี๋ยวนี้น้ำมันตื้นเขินไปหมดแล้วครับ คอยติดตามดูกันพี่น้องเดี๋ยวขึ้นปืนกัน เผื่อมีปลาลอยขึ้นมาให้ยิงสักตัวนะ ก็ไม่แน่นะครับ น้ำตื้นๆแบบนี้ ถ้าเราขึ้นตรงนี้ไม่เจอแล้ว เดี๋ยวค่อยไปตรงที่กอไผ่ตรงนู้น เผื่อมีตัวตรงนั้น เรานั่งดูตรงนี้ก่อนครับ ไปยางเส้นเดียวนะครับ ลองดูถ้าปลาขึ้นไกลก็เดี๋ยวให้ น้องพอดเอา ยางขึ้นมาอีกเส้นหนึ่ง ขอติดตามดูกันครับ อย่าไปอย่าไป ปลานิลมันน่าจะขึ้นมาเล่นน้ำตื้นๆบ้างเนาะ ฮะ เจ้านายสั่งแล้วครับเจ้านายบอกว่าไปที่อื่นน่าจะดีกว่า <laughs> ไปพี่น้องย้ายย้าย เดี๋ยวมาจอบอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้อง เมื่อกี้นั่งดูแป๊บเดียวครับ เห็นปลานิลไหลมาตรงนี้ครับตัวเบ้อเร่อเลยครับ ขาวโบ๊ะเลยไม่ได้ขึ้นปืนพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะวนมาอีกอยู่ครับนั่งลง นั่งอย่าดิ้งนั่งนิ่งๆเลย คอยลุ้นดูครับจะได้ยิงหรือเปล่า แม่ ลอยมาเห็นขาวโบ๊ะเลยตรงนี้ ตรงนี้ ปลานิลตีหลุมพี่น้อง แต่ว่าน้ำมันไม่ใส ผมนั่งอยู่ข้างบนนี่ผมได้ยินเสียงปลานิลตีหลุมนะ แล้วหลายตัวด้วย ไม่ใช่ตัวเดียวเสียงหลายตัว โอกาสที่มันจะลอยขึ้นมาให้เห็นตัว มีสูงครับ ถ้าปลา ตีหลุมแบบนี้ เมื่อกี้เห็นหู ลอยมาตรงนี้ นั่งดูกันไปครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาทันยิงอย่าดิ้น เห็นแวบเข้าไปนะเมื่อกี้นะ ไม่ทันยิงนะครับเมื่อกี้นี้ มันว่ายเข้ามานะครับ เห็นแวบเดียวพี่น้อง
โดน
โดนไหม
เห็นไหม เมื่อกี้เห็นเขาเลย
ขาวเบิดเลยนะ โอ้ไม่โดนพี่น้อง โดนไหมนะ
ไม่โดน
โอ้ไม่โดน เฮ้ย
โอ้ขาวปึ๊ดเลย
น่าเห็นตัวไหม
เห็น ที่มันพลิกมาเนี่ย โคตรขาว
ทำไมไม่โดนวะข้ามแน่นอนเลยนะ โอ้ เสียดายพี่น้อง คิดว่ามันจะขึ้นมาขนาดนี้ เดี๋ยวนะนั่งดูกันก่อนครับ
ขึ้นมา
โอ้โหรีบยิงด้วยเลยเมื่อกี้นะ ได้เนาะนายเนาะ นายเห็นปลาใช่ไหม
เห็น ขาวจนพูนนี่
เขาจุ่มพูดเลยพอบอก
น่าจะรู้นะ
เออนั่งดูนั่งดู
เห็นอยู่
โอ้เสียดายพี่น้องเอาไม่เอาไม่มันจะลอยขึ้นมายิงหรือเปล่าไม่รู้นะตัวนี้น่าจะโอ้ใหญ่ครับ โอ้มีเกือบสองโลนั่นแหละ ใหญ่จริงตัวขาวโพดเลย เสียงปลาตีหลุมดังแรงมากพี่น้อง ถ้าคนไม่เคย ได้ยินเนี่ย มานี่ ผมว่ามีกลัวแน่นอน เสียงมันดังสะท้อนขึ้นมาข้างบนเหมือนคนตีกลองอ่ะ มันจะดังตุบตุบ ตุบตุบ ตุบตุบ สะท้อนขึ้นมาจน ผมนั่งอยู่ข้างบนห่างจากผิวน้ำตรงนู้น ประมาณสักห้าหกเมตรนะ เสียงยังดังขึ้นมาถึงผมได้ ผมรู้เลยว่าเป็นปลานิลตีหลุมเพราะว่า เราดำ เรา ดำ เฮ้ยมันทำไมมันว่าไปนู่นน่ะ อู้ ตัวเบลอเลยนาย แต่มันไม่ได้ขึ้นลอยมันวืดไปเงี้ย ปลานิลปลานิลตัวใหญ่มาก โอ้โห นี่แหละอยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆพี่น้อง ว่า เดี๋ยวได้ยิงอีกครับ เพราะว่าปลามันตีหลุมอยู่แถวนี้ มันจะวนๆเวียนๆอยู่แถวนี้แหละ เอ๊ะเสียดายน้ำใสเนาะ ถ้าน้ำใสนี่มึงเอ้ยดำยิงนะพี่น้องเฮ้ย เราดำยิงเรารู้เลยว่ามันเป็นเสียงปลาไง เพราะมันเคยชินเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเสียงนี้มันต้องเป็นเสียงปลา ตุ๊บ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 เนี่ย ผมนั่งดูที่แรกมันขึ้นมาตรงนี้ ไม่โดนอีกแล้วอ่ะนาย เฮ้ย แม่งไม่ยอมไปด้วยรออยู่ตรงนี้โอ้โหโดนเว้ย โดนโดนโดน เฮ้ยโดนโดน โดน โดนพี่น้องโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยอย่าขาดเลยอย่าขาดเลย โอ้ยผมนึกว่าไม่โดนพี่น้อง โอ้โดนอยู่ครับ
ขอร้องจะครับ
เฮ้ยคล้องแล้ว เฮ้ย
อีเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ติดไม้แล้ว
เลยเลย
โอ้โหนึกว่าไม่โดน โดนแล้วพี่น้อง ลงแล้วลงแล้ว โอ้โห ยิงไวอ่ะมัน นู่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป่ากัน โดนนะครับ โอ้ปลานิลใหญ่อ่ะ ตัวขาววาบเลยวิ่งเข้ามา เดี๋ยวลงน้ำก่อนพี่น้อง โอ้ สั่นหมดเลย โอ้ไม่คิดว่าจะเจอปลานิลใหญ่ขนาดนี้ โอ้โดนยิงตอนแรกไม่คิดว่ามันจะโดน เงียบปิดเลยนะ พันอะไรเนาะ ลงน้ำก่อนนะ โอ้ตัวพี่น้องตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พยายามจับปากปลาอยู่ครับ โอเค ได้แล้วพี่น้อง จับปากปลาได้แล้วครับ จับปากปลาได้ก็ได้ปลาแล้วครับพี่น้อง เปียกเลยครับเดี๋ยว ไม่รู้มันคล้องอะไร คล้องหาวันนี้แหละ โอ้หมานคักเอามือเนี่ย เดี๋ยวพี่น้อง เออ ปลานิลทอง ใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย โอ้ ยิงนัดแรกไม่โดนนะ โอ้ โอ้ยเกือบรอดพี่น้องโดนโดนท้อง เดี๋ยว โอเคปลดแล้ว เอาคล้องอะไรอีกเนาะโอ้ โอ้ตื่นเต้นครับพี่น้อง โอ้ นี่บอกแล้วว่ามันของแท้ นี่ บอกแล้วว่ามันของแท้ กลับบ้าน ยอด ผมบอกแล้วว่ามันมีเกือบสองโล โอ้ จัดไปครับพี่น้องหมานคัก ยิงสองบาทได้ตัวหนึ่ง ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบน โอ้ นึกว่าไม่โดนนะตอนแรกอะ เงียบปิ๊บ ยังเห็นมันขาวๆอยู่ เอ้ามันยังไม่ไปว่ะจะบักแม่งดึงสายบูด
โดนตรงไหน
โดนท้องเลย โอ้ตื่นเต้น คิดไม่ได้มาบ้านตัวเองสักที ดูครับปลานิลใหญ่ครับพี่น้อง
นี่นี่ ใหญ่ หูใหญ่กว่าฝ่ามือนี่อีกอ่ะ
ไหน ไหนดู ใหญ่กว่าฝ่ามือพอดีครับ
อุ้ย
หัวแดงปึ๊ดนี่แหละครับปลานิลหลุมครับปลานิลตีหลุมครับ ดูปากครับใหญ่ไม่ใหญ่ โอ้โห ดู โอ้โห อ้าวหมานแล้วพี่น้อง สุดยอดนั่งยิงในร่มแบบนี้นะใส่แว่นนี้นะครับ แว่นตาเลนออโต้นะใส่แว่นเลนออโต้นะพี่น้องนะใครที่ สนใจสั่งได้นะแว่นเลนออโต้นะโทรมาเลยครับศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า เก้า เจ็ด สี่ หก เจ็ดร้านเอกไดวิ่งยินดีให้บริการนะฮะ จัดไปครับ หมานหมานหมาน กลับบ้านได้เลยครับตัวเดียวพอ คุ้มคุ้ม <laughs> คุ้มค่ากับการเปียกน้ำหน่อยนี่ หมานอีกแล้วครับที่อุตรดิตถ์นะฮะวันนี้นะ จ้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับ ปลานิลใหญ่ฮะ
ได้ไหมเห็น
สองโล
เฮ้ยผมบอกแล้วว่าสองสองโลหนึ่งขีดพี่น้อง
แม่แม่เดาว่าสองโลเนาะ
สองกิโลหนึ่งขีด
แม่ขนาดไม่เคยสั่งปลาเลย
สองกิโลหนึ่งขีดพี่น้อง
ควรโลกกลางเฮียนน่ะ
มาวันแรกก็ตายไปแรงตัวแล้วครับปลา
เฮียเปียกเลย
<laughs> ปลาบ้านเหนือนะฮะ
หยดหมดเลย
เอาตัวเดียวพอวันนี้เดี๋ยววันหน้าเขาไปยิงใหม่เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะว่าเอา <laughs> มายิงปลากินบัดแล้ว <laughs> จัดไปพี่น้อง
ว่าปลาสลิด เข้าไปใส่หมองเลยเต็ม
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับ นิลใหญ่ครับไม่คิดว่าจะเจอแก้ว
เข้าไป
ปลา